ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับ ครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับจากเดิมที่เราได้อัปเดตไว้นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับก็ราคานะครับก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับยังแนวต้านที่ 0.0029 บาทนะครับแต่นะครับไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับไม่สามารถทะลุเส้นสีขาวขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ราคาปรับตัวร่วงลงมานะครับก็ตอนนี้ก็มาเจอแนวรับอีกจุดนะครับที่ 0.0026 บาทนะครับซึ่งเป็นแนวรับจุดที่1นะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาอัปเดตกันต่อนะครับในส่วนของการอัปเดตแนวโน้มของ Luna Classic นะครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบจุดเดิมที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับ โอเคนะครับในส่วนของจุดแนวโน้มวันนี้นะครับเรามาเริ่มอัปเดตในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านกันก่อนเลยนะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวรับจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับ แนวรับจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0015 บาทนะครับก็จะเป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับยังคงเป็นจุดเดิมนะครับมาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.039 บาทนะครับแนวต้านจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.044 บาทนะครับและแนวต้านจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.048 บาทนะครับ ก็ขออัปเดตแนวต้านประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับ ทั้งแนวรับและแนวต้านเลยนะครับจุดนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ดูควบคู่กันไปนะครับสำหรับใครที่ดูดอลลาร์นะครับและราคาบาทไทยนะครับโอเคนะครับในส่วนของจุดต่อไปนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับสำหรับรูปแบบของเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดในส่วนของราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับทะลุในส่วนของจุดแนวต้านอีกครั้งนะครับในส่วนของแนวต้านที่ 0.0029 บาทนะครับสำหรับการปรับตัวการวิ่งของกราฟเทรนขาขึ้นก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับราคาก็จะปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งนะครับที่แนวต้าน 0.0029 บาทนะครับและแนวต้าน 0.0034 บาทนะครับก็ในส่วนของการอัปเดตจุดเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับว่าราคาจะผ่านขึ้นมายังจุดแนวต้านที่ 0.0029 บาทนะครับก็ผ่านทะลุขึ้นมาได้จริงๆนะครับแต่ไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ราคาปรับตัวร่วงลงมานะครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวรับจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟยังไม่ทะลุลงมานะครับก็อาจจะมีลุ้นนะครับที่จะทะลุขึ้นไปอีกครั้งนะครับก็อาจจะเป็นแนวต้านต่อไปนะครับที่เราต้องมาลุ้นกันนะครับที่ 0.0034 บาทนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของจุดแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ครับในส่วนของกรอบราคาของรูปแบบเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดในส่วนของราคานะครับยังมีแนวโน้มปรับตัวทะลุยังจุดแนวรับที่ 0.0026 บาทลงมาได้นะครับ ก็ในส่วนของการวิ่งของกราฟนะครับสำหรับรูปแบบของเทรนขาลงกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับไม่สามารถยืนเหนือแนวรับจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าเกิดราคาปรับตัวร่วงลงมานะครับก็ในส่วนของการวิ่งของกราฟนะครับก็จะวิ่งลงมาประมาณนี้นะครับตามจุดที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับ ก็จะวิ่งลงมายังจุดแนวรับนะครับที่ 0.0026 บาทนะครับและผ่านลงมาวิ่งใต้เส้นสีขาวลงมานะครับและถ้าเกิดจุดนี้นะครับเป็นจุดแนวรับจุดที่2นะครับที่ราคา 0.0022 บาทนะครับถ้าเกิดกราฟสามารถทะลุลงมาได้อีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของแนวรับต่อไปนะครับที่ 0.0015 บาทนะครับแต่จุดนี้นะครับก็คาดว่าอาจจะลงมาไม่ถึงจุดแนวรับจุดที่3นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.0022 บาทนะครับ ซึ่งเป็นกรอบการทำไซด์เวย์ของกราฟนะครับที่ผมได้อัปเดตไว้อย่างคลิปวิดีโอเก่านะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับผมก็ได้กล่าวไว้ว่าราคาก็จะปรับตัวขึ้นไปยังจุดแนวต้านที่ 0.0029 บาทนะครับสามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับ และก็จะอาจจะปรับตัวลงมานะครับยังจุดแนวรับที่ 0.0022 บาทนะครับซึ่งก็เป็นในส่วนของกรอบการทำไซด์เวย์ของกราฟนะครับโอเคนะครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตแนวโน้มนะครับก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับการอัปเดตของผมนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามช่อง Crypto Moon กันอยู่นะครับก็ขอกำลังใจนะครับคนละ1ไลค์นะครับคนละ1หัวใจนะครับก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับ ในจุดนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับก็จะทำขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นถึงจุดแนวโน้มของการปรับตัวของกราฟนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่แล้วนะครับก็จะเข้าใจดีนะครับจุดนี้ ที่ผมได้มาอัปเดตนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับ ผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนที่สงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับโอเคนะครับสำหรับในการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็มาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ